จ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงอำเภอเบตงซักซ้อมแผนเผชิญเหตุรักษาความปลอดภัยเมืองเศรษฐกิจ 8 เมืองหลัก สร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ พันเอกชุชยาชูวงศ์รองเสนาธิการชกยะลารับฟังบรรยายการซักซ้อมแผนปฏิบัติการรวม3ฝ่ายและการบังคับใช้กฎหมายตามแผนรักษาความปลอดภัยเมืองเศรษฐกิจ 8 เมืองหลักตามแผนงานขับเคลื่อนนโยบายเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมตรวจการซักซ้อมของเจ้าหน้าที่ในการป้องกันเหตุการเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดการตรวจเก็บหลักฐานวัตถุพยานต่างๆของพนักงานสอบสวนที่บริเวณลานจอดรถของโรงแรมแกรนด์แมนดารินเบตง เขตเทศบาลเมืองเบตงค่ะ
การซ้อมแผนหนนี้นะคะก็เป็นการบูรณาการกำลังทุกภาคส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เบตงสภ.ยะรมสภ.อโยเวงตชดCC5ชกตชดCC5แล้วก็CC6อสกองกำลังภาคประชาชนกู้ภัยแล้วก็อีกหน่วยงานของอำเภอเบตงนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วก็ยังขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่นะคะในการร่วมเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวด้วยค่ะอย่างที่เห็นนะคะก็คือเป็นการซักซ้อมแผนนะเตรียมที่ว่าจะได้ป้องกันกันถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดค่ะก็คือประชาชนพี่น้องที่ว่าโยรอบๆตรงนั้นเลยนะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าหากว่าใครเห็นแปลกปลอมหรือว่าสิ่งที่ว่าผิดปกติเห็นแล้วว่าคนนี้ไม่ใช่
อืม ค่ะ
ไม่ท่อนเห็นในพื้นที่
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะอย่าเข้าไปดูด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
มัน ใช่ค่ะ มันแล้วค่ะก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ